สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ สวัสดีครับ อ่า หลายๆคนก็มาเริ่มเล่น Magic จากชุด Final Fantasy นะครับ หลายๆคนก็อาจจะเคยเจอผมมานานแล้ว แต่ว่าหลายๆคนที่เพิ่งมาเล่นก็อาจจะมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรก คลิปนี้เราก็จะขอเสนอวิธีการเล่น Final Fantasy Magic the Gathering แบบคร่าวๆ ผมจะพยายามใช้ภาษาบ้านๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้ทุกคนที่เพิ่งเริ่มเล่นการ์ด Magic the Gathering ได้เข้าใจแบบว่าไม่ต้องลึกมากแบบพอเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้ เริ่มแรกเราจะมาอธิบายกันคร่าวๆก่อนว่า Magic the Gathering Final Fantasy นี้มันเล่นกันยังไง โดยผมจะใช้การ์ดส่วนใหญ่นะจะเป็นจากชุด Final Fantasy เพราะว่าบางอย่างมันก็ยังไม่ออกมา spoil ให้เต็มอะแต่ว่าอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันก่อนว่าการ์ดแต่ละอย่างมีอะไรบ้าง และการเล่นเล่นยังไง เดี๋ยวเราจะลองมาดูการ์ดทั้งหมดว่ามันมีกี่ประเภทนะครับสำหรับการ์ดของ Magic the Gathering การ์ด Magic เนี่ยเออมันจะแบ่งเป็น land กับไม่ใช่ land สองอย่าง ถ้าเอาแบบใหญ่ๆจริงๆนะเออ land อ่ะก็จะเป็นพวกนี้อ่านี่จะเป็น basic land นะครับ basic land ของภาคนี้ก็ก็จะมาจากทุกภาคของ Final Fantasy นะก็คือหนึ่งถึงสิบหกแล้วก็จะมีภาค West อีกภาคหนึ่งอ่า land เนี่ยมันจะมีห้าสีครับ ขาวเขียวดำฟ้าแดงอ่าแล้วก็จะมี West อีกสีหนึ่งซึ่ง West เนี่ยจะให้เป็นสีไม่ได้ไอสีพวกนี้มันมีมาตั้งแต่ Magic เริ่มก่อสร้างเกมขึ้นมาเลย ก็คือไม่มีมากกว่านี้และไม่มีน้อยกว่านี้นะครับ ก็จะมีห้าสี land เนี่ยเปรียบเสมือนว่าเรียกได้ว่าเป็นตังแล้วกัน ตังเพื่อ เรียก creature หรือว่าเรียกการ์ดใบอื่นลงมาบนสนามของเรา ไอ้ตังเนี่ยเราจะวางได้ turn ละหนึ่งหนึ่ง land สมมติการ์ดค่าร่ายสองเนี่ยเราก็จะมาได้เร็วหน่อย turn สองก็มาได้แล้วใช่ไหมถ้าค่าร่ายสิบอย่างเงี้ยก็จะอาจจะมาได้สัก turn สิบซึ่งตอนนั้นเราอาจจะโดนการ์ดค่าร่ายสองค่าร่ายสามทุบตายแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่า Magic เนี่ยเริ่มต้น life กันที่ยี่สิบอ่ามี life เริ่มต้นยี่สิบนะแต่ว่า life กำหนดสิ้นสุดไม่มีก็คือคุณสามารถทำ combo infinity life ได้ แต่ว่าถ้า life คุณแตะศูนย์เมื่อไหร่ก็ตายปุ๊บตายปั๊บทันทีเมื่อนั้นอ่ะงั้นเราขอแนะนำการ์ดชนิดที่หนึ่งก่อนเลย Creature อ่า Creature นี้ก็จะเป็นเอ่อ monster ละกัน ซึ่งก็จะมีชื่อบนสุดแล้วก็ท้ายก็คืออ่ามันจะเขียนว่า Creature แล้วก็มันจะมีเผ่าว่าเป็น Human แล้วก็อาชีพ Mercenary อะไรพวกนี้อย่างที่คลาวก็จะเป็น Human Soldier Mercenary อ่าแล้วก็ขวาล่างก็จะเป็นพลังโจมตีทับพลังชีวิต เราเรียกว่า power กับ toughness แล้วค่าจ้างของ Cloud ก็จะเป็นสองขาวก็คือขาวๆเงี้ยแล้วก็เขาก็จะมี ability ตามที่เขียนไว้อ่าอันนี้เราก็ข้ามไปก่อน แล้วก็เราจะมีแบบเอ่อเรียกได้ว่า showcase ด้วยนะครับอ่าก็จะเป็นรูปนี้ showcase ก็จะมายืนเท่ๆกัน เรียกได้ว่าของ Final เนี่ยน่าจะมีทุกตัวนะที่เป็นตัวเอกของภาคนั้น ส่วนหยักๆข้างบนน่ะมันหมายถึงเอ่อเป็น creature ที่เป็น legendary เพราะว่าอ่าบางตัวที่เป็น legendary เนี่ยมันจะอยู่เป็นตัวที่อยู่ในเนื้อเรื่องไง อย่าง Cloud เนี่ยถ้าเป็น Cloud ที่ชื่อนี้มันจะอยู่ในสนามฝั่งเราได้แค่ใบเดียวเท่านั้น เราจะลง Cloud Midgard Mercenary สองใบไม่ได้นะครับ ถ้าลงมาสองใบพร้อมกันปุ๊บเราจะต้องเลือกหนึ่งใบให้มันตายหนึ่งใบเหลืออยู่ แต่ว่าถ้าเป็นอันตัวนี้Shilla Reinforcement เนี่ยอ่าคาไลสามได้สองสามเงี้ยตัวเนี้ยจะลงกี่ตัวก็ได้อ่า Magic จะใส่การ์ดซ้ำกันได้สี่ตัว จะลงเสียตัวอะไรก็ได้ ถ้าเรามี mana พอนะ ก็คือไล่สามได้สองสามเมื่อลงมาโม่เราสามใบแล้วก็เออเดาได้สาม life อ่ามันจะมีการ์ดบางใบนะครับที่มีสองหน้า เออ คือมันสามารถแปลงร่างได้ไง ก็เหมือนกับบอสร่างหนึ่งร่างสองอ่ะ หรือว่าบางคนที่ทำ quest สำเร็จอย่างเซซิลเงี้ยก็จะมีสองร่างใช่ไหมเป็นร่าง Dark Knight กับร่าง Paladin เมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งมันก็จะสามารถแปลงร่างได้ ซึ่งเงื่อนไขในการแปลงร่างของการ์ดแต่ละใบนี่ไม่เท่ากันนะครับ นี่ถ้าเซฟิรอสแปลงร่างมามันก็จะกลายเป็น One Wing Angel อ่า เป็นร่างบอสนะครับ อ้าว แล้วการ์ดสองหน้าเนี่ย เราจะใส่ยังไงอ่ะ เพราะว่าจั่วขึ้นมาก็เห็นแล้วว่าอีกหน้าหนึ่งมันเป็น One Wing Angel อ่า Magic จะมีสิ่งนี้เลยครับ ที่เรียกว่าการ์ดแทนนะฮะ เอ่อ ถ้าเราใส่ sleeve ใสอ่ะ เราจะใส่ใบนี้แล้วก็เขียนชื่อเซฟิรอสไว้ตรงนี้แล้วกับค่าไล่เราก็จะรู้เลยว่าเอออันนี้แทนเซฟิรอสแล้วก็เอาเซฟิรอสอะไปไว้ข้างๆเป็น sideboard แล้วก็ถ้าเราจั่วติดใบเนี้ยแล้วเราไล่ลงไปในสนามอ่ะเราก็จะเอาไอ้การ์ดของจริงอ่ะมาลงแทน แต่ว่านะ ไอ้อันเนี้ยต้องขอเลยว่าชุดนี้มีการ์ดสองหน้าเยอะมาก เยอะจนขนาดที่เออเรียกได้ว่าคุณซื้อ ซองที่มันเป็นซองทึบเถอะ เพราะว่าจะให้มา ใส่ไอเนี้ยผมว่าเหนื่อยเปล่าอ่ะ ก็คือมันต้องเขียนเยอะมากอ่ะ แล้วก็มันต้องเตรียมของเยอะมาก แล้วบางทีมันจะแบบเอาเข้าเอาออก เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็การ์ดเกินการ์ดขาดเงี้ย ผมว่าใส่ซองทึบแล้วก็ flip เอาเอ่อในซองเลยน่าจะดีกว่า อ่า ต่อไปเวทมนต์นะครับ เวทมนต์ก็จะมีอยู่สองแบบ คือเวทมนต์แบบเร็วกับแบบช้า อ่า เวทมนต์แบบช้าก็คือนี่เขียนว่า Sorcery Ultima อ่าทำลาย creature กับ Artifact ทุกใบแล้วก็จบ turn ไปเลย อันเนี้ยจะไล่ได้เฉพาะ main phase หนึ่งกับ main phase สองเดี๋ยวเราจะมาศึกษากันว่า phase ใน Magic มีกี่ phase แล้วก็เวทมนต์แบบเร็ว อ่า เป็น instant นะครับ อย่างใบนี้ก็คือ instant อ่ะจะสามารถใช้ได้ทั้ง turn เขาทั้ง turn เราก็คือใช้ได้หมดเลย แล้วสามารถใช้แทรกกันได้ด้วย เพื่อนถามว่าใช้แทรกยังไงใช่ไหม สมมุติเราใช้ instant ใบแรกปุ๊บ แล้วเพื่อนใช้อีกคนใช้มา ไอคนที่ใช้หลังอ่ะจะเกิดก่อนนะคุณ แล้วก็คนที่ใช้ก่อนจะเกิดหลัง อ่า step ไม่ง่ายเป็นอย่างนี้ อันนี้เรายังไม่ไม่พูดถึง priority นะ เพราะว่ามันลึกเกิน เอาง่ายๆไว้ก่อน enchantment นะครับ enchantment ก็คือเวทมนต์ตั้งโต๊ะนี่เอง อ่า ดู enchantment เนี่ยมันจะมีระยิบระยับอยู่เงี้ย คือสมัยก่อนไม่ไม่มีหรอก แต่ว่าสมัยหลังๆอ่ะเขาก็ทำระยิบระยับมาให้รู้ว่า อ๋อไอเนี้ยเป็น enchantment enchantment ลงมาแล้วก็จะมีเอฟเฟกติดโต๊ะอยู่ตลอดกาล มันจะมีเอฟเฟกของแต่ละใบก็ไม่เหมือนกัน บางใบก็ active ตลอดชาติ บางใบก็ active เฉพาะตอนต้นเกม บางใบก็ active เฉพาะตอนจบ turn อ่า ก็มีอยู่หลายอย่าง แต่ว่า enchantment นี้ลงมาแล้วลงมาเลย จนกว่าจะมีการทำลาย หรือว่าการยกขึ้นอะไรพวกนี้เอฟเฟกมันก็จะส่งผลอยู่ตลอดเวลา ไม่ได้มี enchantment แค่อย่างเดียว มีประมาณอยู่ สาม ประเภท อันนี้คือ enchantment ตั้งโต๊ะใช่ไหม Brushwood Armor Enchantment Aura Enchantment Aura เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น enchantment ที่จะต้องไปติดกับอะไรสักอย่าง ถ้ามีคำว่า aura นะ อย่างนี้มันบอกว่า enchant creature ก็คือจะต้องไปติดกับ creature อะไรก็ได้ อ่า ถ้าเราจะเล่นสนุกไปติดกับ creature ฝ่ายเขาก็ได้ มันจะมีบางอย่างที่ต้องไปติดกับ creature ฝ่ายเขาก็คือบาง enchantment ก็จะเป็นการทำลายเอ่อ stack เช่นติดแล้วตีไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรพวกนี้ ตอนติดก็ต้องเลือกติดให้เอ่อ ให้ถูกต้องนะครับ ไม่งั้นเราก็จะพลาดได้ อันนั้นคือออร่า อ่ะ ต่อไปเป็นอะไร ต่อไปเป็นนี่ Enchantment Saga Saga มันคือ Enchantment ที่รอวันบึ้มครับ อย่างใบเนี้ยลงมาปุ๊บ มันก็จะวาง lore counter หนึ่งเม็ดนะมันจะบอกว่าเนี่ยเม็ดหนึ่งทำอะไรได้ อันนี้บอกว่าเม็ดหนึ่งทำลายการ์ดใบหนึ่งที่ไม่ใช่ land อ่า อันนี้ก็จะเป็น Enchantment ประเภททำลายนะครับ เม็ด lore counter นี่จะเพิ่มได้ไงใช่ไหม ก็คือตอนลงมามันจะวางหนึ่ง lore counter แล้วก็เกิดผลของบรรทัดแรกเลย แล้วก็ตอนเข้า turn untap upkeep จั่ว แล้วตอนเข้า main phase อ่ะ มันจะวางเม็ด lore counter ที่สอง และมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ พอครบอันที่สามอ่ะ มันก็จะวาง lore counter อันสุดท้ายแล้วก็ระเบิดตุ้มลงสุสานทันที บาง saga เนี่ยก็จะมีมากกว่าสามนะครับ ก็คือบางอันก็อาจจะมีห้า หกเอ่อ step เลยก็ได้อ่ะ อันนี้ก็แต่ส่วนใหญ่มีแค่ประมาณสามนี่แหละ ต่อไป saga Enchantment Creature คือไอเนี้ยเป็น saga ครั้งแรกที่มาเป็น creature ได้นะครับ ก็คือพวก summon ต่างๆใน Final Fantasy นี่แหละ ก็คือมวลอสูรในเกมก็จะมาแบบลงมาปั๊บพ่นไฟตุ้มแล้วก็หายไปใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกัน มาปั๊บก็จะเกิดเอฟเฟกต์แล้วมันก็จะสามารถตีได้ด้วย แล้วก็สักครู่ก็จะหายไปเหมือนในเกมเลย เออเอออย่าง Leviathan เนี่ยมี ability ward สองด้วย ก็คือถ้าจะฆ่า Leviathan ต้องจ่ายเพิ่มสองนะ ถึงจะเล็งเป้ามันได้ อ่า ไม่งั้นจะฆ่า Leviathan ไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่อะ summon ใน ภาค Final เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสาม step นี่แหละ ก็คือมันจะให้เราตีได้ครั้งหนึ่ง ก็คือลงมาปุ๊บเกิดเอฟเฟกต์แรกยังตีไม่ได้ใช่ไหม turn สองตีได้แล้วก็เกิดเอฟเฟกต์สอง turn สามเกิดเอฟเฟกต์ที่สามแล้วก็ระเบิดตุ้ม อันนี้ก็คือ Saga Creature ซึ่งมาภาค Final เป็นภาคแรกนะครับ อย่างที่เราบอกไปเรามีการ์ด creature สองหน้าใช่ไหมบาง creature flip แล้วกลายเป็นมนต์อสูรได้ด้วย อย่างไคลอีฟิตโดมิเนนต์นะครับ ซึ่งเป็นพระเอกในภาค สิบหก ก็จะแปลงร่างเป็นอีฟิตได้ ถ้าแปลงร่างเสร็จแล้วเนี่ย ตอนมันจบบทที่สามอ่ะไคลจะไม่ตายนะ ก็คือไคลมันก็จะกลับไปเป็นคนเหมือนเดิม อ่า นี่ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งเงื่อนไขของไอ saga เนี่ยต้องอ่านดีๆนะ เพราะว่ามันก็ไม่ใช่ saga ที่ทุกใบดำเนินจบสาม chapter หรือว่า chapter สุดท้ายเสร็จแล้วมันจะระเบิดสลายร่างกลายเป็นผงลงไปใน graveyard นะครับ บางตัวก็ flip กลับได้เหมือนกัน อ่า อันนี้ก็ต้องมาดูกันว่าเอฟเฟกของใบนั้นๆเป็นยังไง ต่อไป Artifact Artifact นี้ก็คืออ่าให้พูดง่ายๆก็เป็นของที่มนุษย์สร้างขึ้นมา Artifact อ่ะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีสี แต่ Artifact มีสีก็มี ก็คือเป็นของที่สร้างขึ้นมาเหมือนกัน แต่สีนี้สร้างขึ้นมา เช่น Artifact สีขาว Artifact สีแดงอะไรพวกนี้ก็มีได้เหมือนกัน อ่า อย่างนี้ Artifact Instant Ramen ได้สอง Flash ลงมาแล้วได้จั่ว แล้วก็จ่ายสอง sac gain สาม life นะครับ ก็คือสามารถเอามากินได้ตอนหิวๆ Artifact เนี่ยข้อดีของมันก็คือใช้ได้ทุกสีครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นสีอะไรก็ตาม คุณสามารถกินราเมนได้นะครับ นี่ก็คือข้อดีของ Artifact ต่อไป Artifact Creature อ่า Artifact Creature ก็เหมือนกับหุ่นยนต์นะครับ ก็คือมันจะเป็น creature ที่ใส่ใน deck ไหนก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะตีได้บล็อกได้เหมือน creature ปกติทั่วไปเลย อย่างนี้เป็นเอ่อ ยู เอฟ โอ ของภาคแปดนะ ไอ ยู เอฟ โอ นี่ คือเราต้องเจอมันครบเท่าไหร่ไม่รู้ครั้งอะจำไม่ได้แล้วแต่หลายครั้งเหมือนกัน พอเราเจอเราห้ามทำอะไรมันนะจนกว่าเราจะเจอกันครบครั้งอะจะมีมนุษย์ต่างดาวออกมาขอ elixir เรา ถ้าเราให้ elixir ไปเราก็จะได้การ์ดมนุษย์ต่างดาวมา ซึ่งการ์ดนี้เก่งมาก ต่อไป Artifact Vehicle อ่า Vehicle นี้ก็จะเป็นคิดว่าเป็นรถแล้วกัน รถพาหนะ อาจจะเป็นหุ่นยนต์ก็ได้นะ บางอันก็เป็นหุ่นยนต์เหมือนกัน ปกติ Artifact Vehicle เนี่ยมันจะไม่ใช่ creature หรอก แต่ว่ามันจะมีค่า crew ค่า crew เนี่ยมันก็เหมือนกับค่าขึ้นไปขับครับ สมมติตัวนี้ค่า crew หนึ่งใช่ไหมเราก็ต้อง tap creature ที่มีพลังหนึ่งหรือสูงกว่า ถ้าค่า crew สามอ่ะเราสามารถ tap creature พลังสองตัวหนึ่งพลังหนึ่งตัวหนึ่งให้ครบสามก็ได้นะ หรือว่าจะ tap พลังสองตัวหนึ่งพลังสองอีกตัวหนึ่งคือเกินได้อ่ะขาดไม่ได้ แล้วมันก็จะกลายเป็น creature หนึ่ง turn จบ turn มันก็จะหายกลายเป็น artifact ธรรมดาเหมือนเดิมเหมือนขึ้นไปขับ turn หนึ่งอ่ะนั่นก็คือ artifact ประเภท vehicle นะครับอ่าเป็นรถ Artifact Equipment นี่เป็นอาวุธนะครับ Artifact Equipment เนี่ยมันจะเหมือนกับอ่าออร่านิดหน่อยตรงที่ว่ามันต้องติดกับ creature สักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่ามันจะมีค่าลงใช่ไหมค่าลงก็อยู่ขวาบนเหมือนเดิม แล้วก็จะมีค่าติดก็คือค่า Equip อ่าอย่างใบนี้ Ultima Weapon ค่า Equip เจ็ด แล้วก็มันจะบอกว่า Equip Creature จะได้ทำอะไรบ้างก็คือตัวที่ติดอ่ะมันจะได้เพิ่ม stack อะไรบ้าง อ่าแล้วมันมีข้อเสียยังไงข้อดียังไง เพราะว่าอย่างออร่านี่คือจ่ายแล้วลงมาติดได้เลยใช่ไหมแต่ว่าไอ Equipment เนี่ยมันต้องจ่ายค่าติดด้วย ข้อดีก็คือตอนที่ตัวที่ติดตายอ่ะถ้าเป็นออร่าครับมันจะลงสู่สุสานไปพร้อมๆกับไอตัวที่ติดเลย ส่วน Equipment อ่ะมันจะตกอยู่เหมือนดาบ พอเจ้าของตายก็จะตกอยู่ในสนามรบ ถ้าเราลงตัวใหม่มา เราจ่ายค่าติด เราก็จะสามารถหยิบดาบขึ้นมาได้ครั้ง อ่า มันก็จะมีข้อดีอย่างนี้นี่แหละ โอเค มาถึงลำดับต่อไป ผมไม่รู้ว่าการ์ดชนิดนี้จะอยู่ในชุด Final Fantasy หรือไม่ แต่ว่า Magic มีการ์ดชนิดนี้อยู่นะครับ ก็คือ Planeswalker นะครับ อ่า Planeswalker เนี่ยมันจะเหมือนกับเพื่อนช่วยเล่นของเรา มันก็จะมีค่าลงเหมือนกัน แต่ขวาล่างอ่ะ มันจะไม่มีพลังโจมตีพลังป้องกันนะคุณ มันจะเรียกว่า loyalty มันจะมาพร้อมกับอ่าสมมติตัวนี้ไคโตะ มันจะมาพร้อมกับ loyalty สี่เม็ด ก็คือคิดว่ามันเป็นเลือดของมันแล้วกัน เลือดสี่หน่วย แล้วก็ทุกๆ turn อ่ะเราจะสามารถกดท่ามันได้หนึ่งครั้ง ไม่ว่าจะเป็นท่าแรกบวกหนึ่งก็คือจากเลือดสี่ก็จะเป็นเลือดห้าท่าที่สองศูนย์ก็คือกดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลือดไม่เปลี่ยนแต่ว่าได้เอฟเฟกต์ท่าที่สามลบสองอ่าจากสี่ก็จะเหลือสองถ้า loyalty หรือเลือดของ Planeswalker หมดก็จะลงสุสานไอ้ Planeswalker เนี่ยมันจะต่างกับ creature นะตรงที่เพื่อนอ่ะจะสามารถเลือกตีใส่มันได้ด้วย ก็คือปกติอ่ะเราจะเลือกตีใส่คู่ต่อสู้ใช่ไหมแล้วคู่ต่อสู้ก็จะเอา creature มารับแทน แต่อันเนี้ยเราสามารถเลี้ยวเลี้ยวมาทางนี้ได้ เอ้ยเป็นเพื่อนกันเหรอทำถีนะ ก็จะเลี้ยวเข้ามาโจมตีได้ด้วย แล้วเราผู้เป็นเจ้าของ Planeswalker เนี่ยเราก็จะสามารถเอา creature มากันให้มันได้ด้วยเหมือนกัน เป็นการ์ดประเภทสุดท้ายนะครับอ่ะมาเข้าสู่การเล่นในแต่ละ turn ของ Magic เล่นยังไงเอ่อในแต่ละ turn ของ Magic อะครับมันจะมี untap upkeep จั่ว แล้วก็ main phase หนึ่ง combat phase main phase สอง end phase อ่า untap คืออะไร untap ก็คือการ์ดที่นอนนะครับ จะหัวตั้งขึ้นมาทั้งหมด upkeep มันจะมีเอฟเฟกต์บางอย่างที่จะสำแดงตอน upkeep นี่อย่างสพอเล่นการ์ดนี่เอฟเฟกต์มันจะเริ่มตอน upkeep ทุก upkeep เลย มันก็จะทำแบบ auto นะครับ นี่ก็คือตอน upkeep ก็จะมีบางอย่างที่มีเอฟเฟกต์หรือว่าเราก็จะสามารถใช้ spell ได้ตอน upkeep ถ้าเรามี instant แล้วก็จั่วขึ้นมา ตอนจั่วก็ไม่มีอะไรก็จั่วปกติหนึ่งใบ เข้า main phase main phase เนี่ยเราก็จะสามารถทำได้ทุกอย่างเลย ลง land ได้หนึ่งใบตามกฎสากล ลง creature ได้ถ้าเรามี mana พอเพียง ลง creature ก็ใช้ land ที่เรามี tap เอา mana เอาตังมาซื้อ creature ลงไป ลง enchantment ลง artifact ลงได้หมดเลยทุกอย่างที่มีค่าร่ายพอกับ mana ของเราอ่ะพอลงเสร็จก็จะเข้าสู่ combat phase นี่ก็คือการประหัตประหารกัน เราอ่ะจะสามารถตีคู่ต่อสู้ได้ เราไม่ได้ตี creature เขานะครับ เราสามารถตีเข้าไปตรงๆได้อย่างเดียวเท่านั้น สมมติเรามีห้าตัวใช่ไหมเราก็จะต้องเลือกว่าเราจะตีเข้าไปกี่ตัว สมมติถ้าเขาไม่มีอะไรเลยอ่ะเออมันว่างเปล่าอ่ะเราก็ตีเข้าไปห้าตัวเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันบอร์ดโล่งไง แต่ว่าถ้าเขามี creature สักสามตัวสี่ตัวเงี้ยเราก็ต้องเลือกแล้วว่าเฮ้ยเราจะต้องตี creature สี่สี่เข้าไปสองตัว แล้วเอาสามสามตีเข้าไปอีกหนึ่งตัว ไอ้พวกเนี้ยเราต้องตีเข้าไปทีเดียวเลยนะก็คือตีสามตัวนี้ แล้วเขาก็จะเป็นคนเลือกบล็อกอ่าเขาอาจจะเอาหนึ่งหนึ่งมาบล็อกสี่สี่เอาสี่สี่มาบล็อกสามสามเอาห้าห้ามาบล็อกสี่สี่ของเราก็ได้ครับ อันนี้คือเราต้องคิดแทนเขาด้วยตอนตีอ่ะเพราะว่าเออเราสามารถตีได้อย่างเดียว คือเราต้องอ่านใจเขาอะ <laughs> ว่าเฮ้ยเขาจะมีอะไรมาบล็อกเรา หรือว่าเขาอาจจะใช้ instant ในมือ buff เราก็ได้เหมือนการ์ดกับดักไง แต่ว่า instant น่ะมันจะสามารถใช้ในตอน combat phase ก็ได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ buff creature ของเขา หรือไม่ก็เอ่อทำลาย creature ของเราอะไรประมาณนี้ อ่ะพอตีเสร็จแล้วคิด damage ยังไง Magic อ่ะจะเอาหัวชนตูดก็คือพลังโจมตีของเราจะไปทำลายพลังชีวิตของเขา และพลังโจมตีของเขาก็จะมาทำลายพลังชีวิตของเรา อ่าเรียกได้ว่าสวนกันเป็นเอ่อกากบาทอย่างนี้นะครับ Magic สามารถลุมบล็อกได้ด้วยนะ สมมุติเราเอาตัว ห้าห้า ตีเข้าไปอย่างเงี้ย เพื่อนเขาสามารถเอาตัว สามสาม สองตัวมาลุมเราก็ได้ ถ้าเอา สามสาม สองตัวมาลุมอย่างเงี้ย เราก็จะสามารถเลือกกระจาย damage ได้ ก็คือ ห้า ข้างหน้าของเราอ่ะจะสามารถเลือกไปลงตัวนี้ สาม ตัวนี้ สอง ได้เหมือนกัน อ่า อันนี้ก็คือเขาจะเหลือตัวหนึ่งนะ เพราะว่าพลังของเราอ่ะทำให้เขาตาย สองตัวไม่ได้ไง แล้วก็สำหรับคู่ต่อสู้เขาก็จะเอาหัวก็คือพลังโจมตีทั้งหมดของเขาอ่ะมันกระจุกรวมกันที่ toughness ของเรา แล้วก็จะทำให้เราตายเหมือนกัน เพราะว่าถ้ากระจุกได้ห้า ยกเว้นว่าเราจะมีพวก combat trick เช่น instant บวกสามบวกสามอะไรพวกนี้ Giant Growth อ่า เราก็จะรอดนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นความสนุกของ Magic ว่าเราไม่สามารถรู้เลยว่าตีเข้าไปแล้วเราจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเป็นไปตามความต้องการของเราหรือเปล่า ยกเว้นว่าเขาจะไม่มี mana แล้วก็คือ land ของเขานอนหมดเงี้ยโอ้ยสบายมากถ้าเป็นอย่างเงี้ยใช้อะไรไม่ได้แน่นอน พอตีเข้าไปแล้ว creature ตายหมดแล้ว creature ที่รอดก็ยังรอดเอารอไว้บล็อก turn หน้า หลังจากนี้เป็น main phase สองหลังจากนี้หลังจากตีเราจะสามารถลงอะไรได้อีก คือถ้าตอนแรกเรายังไม่ลง land แล้วเรามี land อยู่เราสามารถลง land ตอนนี้ก็ได้ ลง enchantment ลง artifact ลง aura ได้หมดเลยครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือจบ turn แล้วก็จะเป็น turn ของเพื่อนอ่าในอย่างเนี้ยจะมีการแพ้ชนะกันอยู่ประมาณสองอย่างหลักๆอาจจะเป็นสามก็ได้ ก็คือ หนึ่ง ถ้า life point เราแตะศูนย์เมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น หรือ สอง ถ้าเราจะจั่วแล้วไม่มีให้จั่วก็ตายเหมือนกัน หรือ สาม มันจะมีการ์ดบางประเภทที่ทำให้เราเรียกได้ว่าเงื่อนไขครบ เช่นทำอย่างเงี้ยแล้วได้อย่างงี้คือชนะไปเลย เช่นบางอันการในสมัยก่อนนะ จะเช็ค graveyard ถ้าตอน upkeep เรา graveyard เรามี creature ยี่สิบ ตัวชนะไปเลย อะไรอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน อ่า อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขพิเศษ แต่ไอ้พวกนี้เอาตรงๆนะ เงื่อนไขที่มันกำหนดมาทำยากมาก เรียกได้ว่ายากกว่าการตีให้ตายเยอะมากครับ คือถ้าใครทำได้ก็เออชนะไปเลยแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ การเล่น Magic The Gathering ชุด Final Fantasy นี่คือน่าจะเป็นอัปเดตล่าสุดของ How to Play ที่ผมทำแล้วนะครับ เรียกได้ว่า Magic เนี่ยมันจะมีการ์ด type ใหม่ๆอัปเดตขึ้นเรื่อยๆ ไอ้การ์ด type ล่าสุดของชุดนี้ก็จะเป็น Saga Creature ที่ไม่เคยมีมาก่อนในชุดอื่นเลยสำหรับการดูความเก่งของ creature วิธีการตีแบบละเอียด หรือเลือกเปิดซองยังไง หรือแม้แต่การเล่น Magic หลายๆคนใน format อื่นๆ ที่เรียกว่า Commander เล่นยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เพราะว่าไอเนี้ยผมทำไว้หมดละ ขอให้เพื่อนๆเล่น Magic ในชุด Final Fantasy อย่างสนุกสนาน การ์ดออกเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปใหม่ๆให้ดูกันนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อน สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket card ลาไปก่อน สวัสดีครับ